สวัสดีนะครับผมเนาะทุกท่านพี่ๆน้องๆนะตัวแทนประกันชีวิตตัวแทนประกันวินาศภัยนะครับผมเนาะวันนี้ก็เหมือนได้รับคำถามนี้กันเข้ามาใน inbox เยอะมากว่าเอ้ยคุณอาครับผมเนาะอยากจะเริ่มละจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับผมจริงๆแล้ว มันก็ต้องแบ่งเป็น2ทางนะทุกท่านครับอันนี้ก็จะเป็นสายยิง ad เนาะถ้าอยากยิง ad นะทุกท่านครับผมเนาะ ต้องสร้างเพจ นะแต่ว่าวันนี้ยังไม่อยากยิง ad ทุกท่านครับผมเนาะต้องไปที่ไหนครับผมก็ต้องไปที่ Facebook ส่วนตัวเนาะนะถ้าใครยังไม่ยิง ad ต้องไป Facebook ส่วนตัวนะทุกท่านต้องเลือกเนาะในการทำตอนแรกทุกท่านต้องเลือกไปทางใดทางหนึ่งก่อนทุกท่านครับเนาะถ้าอยากจะยิง ad เนี่ยก็ไปสร้างเพจเลยนะแต่ว่าคนที่มีงบน้อยทุกท่านครับผมแล้วก็ใช้อะไรครับ Facebook Profile ในการทำมาหากินนะครับผมเนาะก็เปลี่ยนนะเบื้องต้นเนี่ยขอไปทางแบบคนงบน้อยก่อนเนาะทุกท่านก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปทางนี้นะฮะก็คือใช้ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ปรับหน้าเพจตัวเราหน้าเพจเราเนี่ยนะหน้า Facebook ส่วนตัวเราเนี่ยทุกท่านครับผมเนาะหน้า Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับที่เราใช้เล่นอยู่ประจำนะทุกท่านครับผมเนาะเดี๋ยวจะงงกันเนาะ Facebook ส่วนตัวเนี่ยทุกท่านปรับเป็นคนขายประกันเลยนะผมเนาะโพสต์นะเกี่ยวกับประกันเลยทุกท่านครับผมเนาะเนี่ยก็อาร์ตก็จะมีโพสต์ก็คือเปลี่ยนหน้าบ้านของเราเนี่ยทุกท่านครับเป็นการขายประกันไปเลยนะครับทุกท่านนะเปลี่ยนหน้าบ้านของเราให้เป็นขายประกันไปเลยและเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมทุกท่านเราจะต้องเตรียมตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้ไว้นะแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บทุกท่านครับทุกท่านจะต้องเข้าไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆเนาะ นะตามกลุ่มเนี่ยทุกท่านครับซื้อขายประกันทุกท่านครับผมเนาะซื้อขายประกันนะครับผมเนาะประกันรถอะไรพวกนี้ทุกท่านครับเนี่ยซื้อขาย เนี่ยพวกกลุ่มต่างๆนะทุกท่านที่เกี่ยวกับประกันเนี่ย นะทุกท่านต้องไปอยู่เนาะต้องไปอยู่นะซื้อขายประกันรวมประกันทุกท่านเนี่ยแล้วเราก็ไปแฝงอยู่ในกลุ่มพวกนี้ทุกท่านเวลาลูกค้าถามหาประกันใช่ไหมครับเราก็ไปโพสต์ลงไว้เนาะเราก็ไปโพสต์ลงไว้ทุกท่านอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับผมการ แบบฟรีก่อนอันนี้คือแบบฟรีนะเริ่มต้นแบบนี้แหละทุกท่านเริ่มต้นแบบนี้นะครับประกาศให้โลกรู้ว่าเราเป็นตัวแทนประกันนะทุกท่านครับอันนี้คือ ทางที่1ทาง จุดคีย์แม็กนะไคลแม็กนะทุกท่านครับไคลแม็กนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเฟซ โปรไฟล์ Facebook เนี่ยเป็นตัวแทนประกันเนาะอันนี้คือ keyword นะทุกท่านแล้วก็ไปอยู่ตามกลุ่มนะมันก็จะน่าเชื่อถือมันจะสอดคล้องกันทุกท่านถ้าเราไม่เตรียมตรงหน้าบ้านตรงนี้ทุกท่านครับผมเนาะเป็นแบบโปรไฟล์บ้านๆทุกท่านครับไม่ได้เป็นคนขายประกันไม่ได้ดูมีความน่าเชื่อถือไปอยู่ตามกลุ่มด้วยครับไปแปะลิงก์ไว้ไป แปะโปรไฟล์ไว้ทุกท่านครับก็ซื้อไหมลูกค้าไม่ซื้อเพราะลูกค้าจะซื้อกับคนที่เป็นมืออาชีพเนาะซึ่งพี่ๆน้องๆตัวแทนของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพถ้าเราไม่ทำไม่ปรับตามนี้ด้วยนะครับก็โอกาสที่จะขายได้ยากเนาะค่อนข้างยากนะอีกสายหนึ่งทุกท่านครับก็จะเป็นสายยิง ad เนาะยิง ad ก็ทุกท่านก็ต้องสร้างเพจนะครับ เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเนาะสายฟรีกับสาย สร้างเพจยิง ad นะครับใช้เงินทำงานทุกท่านครับ เหมือนกันแล้วจะสังเกตว่าโปรไฟล์ของอาร์ก็จะคล้ายๆกันเนาะเราโชว์ความเป็นมืออาชีพนะครับผมเนาะแล้วก็การตั้งชื่อเพจเนี่ยครับอาร์ก็จะเป็นครบเครื่องเรื่องประกันเลยนะครับผม มีรูปเราชัดเจน สร้างโปรไฟล์นะผมเนาะทำ super page ก็คือลงคอนเทนต์วันละ5คอนเทนต์ทุกวันดูนะครับเนาะลงคอนเทนต์วันละ5คอนเทนต์ทุกวัน ทุกท่านอาจจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับผมเนาะ เลือกนะเลือกว่าจะไปทางไหนดีนะทุกท่านครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องของคอนเทนต์เนาะที่อาร์ตได้เตรียมไว้นะเดือนสิงหาเนี่ยอาร์ตก็เตรียมไว้ถึงสิ้นเดือนแล้ว นะทุกท่าน ก็ทำอย่างนี้ทุกท่านครับเราถ้าจะมาทางนี้ก็ต้องทำแบบนี้เนาะทำแบบนี้นะครับเพื่ออะไรสร้างความน่าเชื่อถือและที่เราสร้างเพจลงคอนเทนต์วันละ5คอนเทนต์เพื่ออะไรครับสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความเป็น professional สร้างความเป็น expert เราจะขายได้เพราะว่าเราเป็น expert นี่คือ keyword นะทุกท่านครับ keyword คืออะไรนะคำว่า expert เนี่ยอาจจะตั้งไว้แล้วตั้งแต่ถึงวันที่ไหนนะอันนี้ถ้าให้มันเต็มๆก็ถึงวันที่2แล้วเนี่ยเดี๋ยวประมาณ week สุดท้ายของเดือนนะทุกท่านครับประมาณสัก28 29 30เนี่ยอาร์ก็จะมาทำคอนเทนต์ของเดือนกันยาแล้วนะครับผมเนาะทำคอนเทนต์แล้วก็ตั้งล่วงหน้าไว้เลยเพื่ออะไรครับผมเพื่อ สร้างความน่าเชื่อถือเนาะแล้วก็มีคอนเทนต์มีการเคลื่อนไหวเพจสม่ำเสมอมีการให้ความรู้นะครับโพสต์แบบประกันทุกท่านเนี่ยมันน่าเชื่อถือเสร็จปุ๊บทุกท่านครับลูกค้าก็อะไรฮะลูกค้าก็มาซื้อกับเราง่ายๆนะทุกท่านนะสรุปตรงนี้ทุกท่านก็ลองไปเลือกดูว่า จะทางไหนดี จะถ้ายังไม่มีเงินก็ต้องไปอะไรครับผมเนาะไปเรื่องของใช้ Facebook Profile เปลี่ยน Facebook Profile ให้เป็นอะไรครับขายประกันซะแล้วก็อันที่2คือทุกท่านก็มาทำเพจเนาะสร้างเพจแล้วค่อยๆยิง ad ไป ผู้ติดตามตรงนี้จริงๆทุกท่านไม่ต้องสนใจว่าเพจนี้จริงๆทุกท่านครับเป็น0ไลค์เนาะสร้างขึ้นมาใหม่มันจะมี 1,300 แต่ว่าเป็น 1,300 ที่ลูกค้าจริงๆเพราะอะไรเราไม่มีการซื้อไลค์แล้วอาก็ยิง ad ไปแล้วค่อยสะสมผู้ติดตามแล้วคนถูกใจแล้วผู้ติดตามเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆทุกท่านลองไปทำดูนะครับผม